ความเจ็บปวดที่ไม่มีใครเข้าใจ ความทุกข์ทรมานที่ซ่อนเอาไว้ ต้องฝืนทนอยู่ต่อไปแม้ไม่มีเธอ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ขอเชิญท่านมาร่วมสำรวจหัวข้อ ที่แม้จะหนักใจ แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราทุกคนต้องเผชิญ นั่นคือ เมื่อเราสูญเสียคนที่เรารักไป ความตายเป็นธรรมชาติของชีวิต แต่เมื่อมันเกิดขึ้นกับคนที่เรารัก เราก็มักจะรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน หัวใจเหมือนถูกบีบให้แน่น และบางครั้งก็รู้สึกเหมือนไม่รู้ว่าจะเดินต่อไปอย่างไร หลายท่านที่กำลังฟัง อาจจะกำลังผ่านช่วงเวลาแห่งการสูญเสียนี้อยู่ หรือเคยผ่านมาแล้ว ขอให้รู้ว่าความเจ็บปวดที่รู้สึกนั้นเป็นเรื่องปกติ และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าจะช่วยให้เราเข้าใจและผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ได้อย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสว่า สังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง จงยังความเพียรให้สำเร็จเถิด คำสอนนี้แสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนมีความไม่เที่ยง ไม่ถาวร รวมถึงชีวิตของเราและคนที่รักด้วย เมื่อเราสูญเสียคนที่รัก ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่เรื่องผิดปกติ หรือเป็นสัญญาณว่าเราอ่อนแอ แต่เป็นการแสดงออกของความรักที่มีต่อกัน ความเจ็บปวดนี้เกิดจากการยึดมั่นถือมั่น หรือที่เรียกว่าอุปาทานในคำสอนพุทธ ในอริยสัจสี่ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ ท่านได้อธิบายว่า ความทุกข์เกิดจากตัณหา ความอยาก ความต้องการ และการยึดติด เมื่อเราต้องการให้คนที่รักอยู่กับเราตลอดไป แต่ธรรมชาติของชีวิตไม่อนุญาต ความทุกข์จึงเกิดขึ้น แต่การเข้าใจนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไม่รักหรือไม่แสดงความรู้สึก การรักเป็นสิ่งสวยงาม แต่เราต้องเรียนรู้ที่จะรักโดยไม่ยึดติด รักด้วยการปล่อยวาง นึกดูเหมือนดอกไผ่ที่บานสะพรั่งในสวน เราชื่นชมความงามของมัน เราชื่นชมความงามของมัน แต่เราก็รู้ว่าสักวันมันต้องร่วงโรย การที่เรารู้เรื่องนี้ไม่ได้ทำให้เราเลิกชื่นชมความงามของมัน แต่ทำให้เราซาบซึ้งในความงามนั้นมากยิ่งขึ้น หนึ่งในสิ่งที่ยากที่สุดในช่วงการสูญเสีย คือการยอมรับความจริงที่ว่าคนที่เรารักจากไปแล้ว จิตใจมักจะปฏิเสธความจริงนี้ คิดว่าทุกอย่างเป็นเพียงฝันร้าย หรือหวังว่าจะได้เห็นหน้าคนนั้นอีกครั้ง ในช่วงนี้การพัฒนาสติจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง สติช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ต่อต้าน ไม่หนีหรือปิดบัง เมื่อความเศร้าโศกเข้ามา ให้ลองนั่งลงแล้วสังเกตลมหายใจ รู้สึกถึงการขึ้นลงของท้อง สังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจโดยไม่ตัดสิน ไม่ว่าจะเป็นความเศร้า ความโกรธ หรือความว่างเปล่า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความทุกข์ที่ยอมรับแล้วจะค่อยๆเบาบาง แต่ความทุกข์ที่ต่อต้านจะทวีคูณขึ้น การยอมรับไม่ได้หมายความว่าเราชอบสิ่งที่เกิดขึ้น แต่หมายถึงการไม่ใช้พลังงานไปกับการต่อสู้กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ลองนึกถึงต้นไผ่สูงใหญ่ เมื่อลมแรงพัดมา มันไม่ได้ยืนต้านลม แต่โค้งงามไปตามลม และเมื่อลมสงบ มันก็กลับสู่ท่าเดิม การปล่อยวางก็เช่นนี้ ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นความยืดหยุ่นของจิตใจ หลายคนมักจะกังวลว่า หากปล่อยวางแล้ว จะหมายความว่าลืมคนที่รักไปหรือไม่ หรือความรักที่มีให้กันจะหายไปหรือไม่ ความจริงแล้ว ความรักที่แท้จริงไม่เคยสิ้นสุด แม้ร่างกายจะจากไป แต่ความรัก ความดี และบุญกุศลที่ได้สร้างร่วมกัน ยังคงอยู่ อยู่ในรูปของความทรงจำอันงดงาม อยู่ในรูปของบทเรียนชีวิตที่ได้เรียนรู้ และอยู่ในรูปของความดีที่เราจะสืบทอดต่อไป ในพุทธศาสนาเราเชื่อเรื่องกรรม การกระทำที่ดีงามที่คนที่รักได้ทำไว้ จะส่งผลดีต่อเขา และความรักความปรารถนาดีที่เรามีให้เขา ก็เป็นกุศลกรรมที่จะเป็นประโยชน์ต่อเขาด้วยเช่นกัน แทนที่จะยึดติดกับความเศร้าโศก เราสามารถแปลเปลี่ยนความรักนั้นให้เป็นพลังในการทำความดี การให้ทาน การช่วยเหลือผู้อื่น หรือการปฏิบัติธรรม แล้วอุทิศส่วนกุศลให้กับคนที่รัก นี่คือการปัตติทาน หรือการให้ส่วนกุศล ซึ่งเป็นวิธีการแสดงความรักที่สวยงาม และมีความหมายลึกซึ้ง เหมือนกับการจุดเทียนเล่มหนึ่ง ด้วยเทียนอีกเล่มหนึ่ง แสงสว่างไม่ได้ลดลง แต่กลับเพิ่มขึ้น ในช่วงการสูญเสีย จิตใจมักจะอ่อนแอและเปราะบาง การดูแลตนเองจึงมีความสำคัญมาก ทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องสติปัฏฐานสี่ ซึ่งรวมถึงการสังเกตร่างกาย ความรู้สึก จิต และธรรมารมณ์ ในช่วงที่เศร้าโศก การปฏิบัติสติปัฏฐานจะช่วยให้เราสามารถสังเกตและรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเราได้อย่างชัดเจน เริ่มจากการดูแลร่างกาย กินนอนพักผ่อนให้เพียงพอ แม้จะไม่อยากทำอะไร แต่ร่างกายต้องการพลังงานเพื่อฟื้นฟูจิตใจ การเดิน การออกกำลังกายเบาๆ หรือการทำสมาธิเดิน จะช่วยให้จิตใจสงบขึ้น ในด้านจิตใจ การสวดมนต์ การทำสมาธิ หรือการอ่านธรรมะ จะช่วยให้จิตมีที่พึ่ง ไม่ปล่อยให้จิตคิดฟุ้งซ่านหรือจมอยู่กับความเศร้า สิ่งสำคัญคือ อย่าบีบบังคับตัวเองให้ดีขึ้นเร็วๆ ความเศร้าโศกมีกระบวนการของมันเอง เหมือนกับแผลที่ต้องใช้เวลาหาย ให้เวลากับตัวเอง แต่อย่าปล่อยให้จมอยู่กับมันจนเกินไป ในสังคมปัจจุบันเรามักจะหลีกเลี่ยงการพูดถึงความตาย ทำให้เมื่อเผชิญหน้ากับมัน เรารู้สึกตกใจและไม่พร้อม แต่ในคำสอนพุทธ ความตายไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่เป็นส่วนหนึ่งของการหมุนเวียนของชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสว่า สำหรับผู้ที่เกิดแล้ว ความตายเป็นสิ่งแน่นอน สำหรับผู้ที่ตายแล้ว การเกิดเป็นสิ่งแน่นอน นี่คือธรรมชาติของสังสารวัฏ การหมุนเวียนของชีวิต การตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดผ่าน เหมือนกับการถอดเสื้อผ้าชุดหนึ่งออกแล้วใส่ชุดใหม่ วิญญาณหรือจิตจะเดินทางต่อไปตามกรรมที่ได้สร้างไว้ การมองความตายในมุมนี้ไม่ได้ทำให้เราเศร้าน้อยลง แต่ช่วยให้เราเข้าใจว่าการจากลาเป็นเพียงการพลัดพราก ไม่ใช่การสูญหาย และวันหนึ่งเราจะได้พบกันอีกครั้งในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ตามความเชื่อและกรรมของแต่ละคน หลังจากการสูญเสีย หลายคนรู้สึกเหมือนชีวิตไม่มีความหมาย สิ่งที่เคยสำคัญก็ดูไม่สำคัญ สิ่งที่เคยทำก็ไม่อยากทำ นี่เป็นเรื่องปกติในกระบวนการของการไว้อาลัย แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราสามารถค่อยๆ สร้างความหมายใหม่ให้กับชีวิต โดยเอาแรงบันดาลใจจากคนที่เรารัก ทำสิ่งที่เขาอยากให้เราทำ หรือสืบสานสิ่งดีๆ ที่เขาได้ทำไว้บางคนเลือกที่จะช่วยเหลือผู้อื่นที่กำลังประสบปัญหาเดียวกัน บางคนเลือกที่จะทำกิจกรรมที่คนที่รักชอบ หรือทำบุญใส่บาตรไปทำวัด ช่วยเหลือผู้ยากไร้ เพื่อเป็นการอุทิศบุญให้คนที่รัก การทำเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องมีความสุขทันที แต่เป็นการเริ่มต้นสร้างจุดประสงค์ใหม่ให้กับชีวิต เหมือนกับการปลูกต้นไม้ใหม่ในสวนที่ต้นเก่าล้มลงความทรงจำที่ดีจะกลายเป็นขุมพลัง ส่วนความเจ็บปวดจะค่อยๆ เปลี่ยนเป็นความเมตตา และความเข้าใจต่อผู้อื่นที่กำลังประสบความสูญเสียเช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่ฝึกแล้วนำมาซึ่งความสุข จิตที่ไม่ฝึกนำมาซึ่งความทุกข์ ในช่วงการสูญเสีย การฝึกจิตจึงมีความสำคัญเป็นพิเศษการฝึกสมาธิและวิปัสสนาจะช่วยให้เราเห็นธรรมชาติที่แท้จริงของจิต ที่มีทั้งความเศร้าและความสุข ทั้งความยึดติดและการปล่อยวาง เมื่อเราเห็นแล้วว่าความรู้สึกทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง เราจะไม่ยึดติดกับมันมากเกินไป การปฏิบัติเมตตาภาวนา หรือการส่งความรักและความปรารถนาดีออกไป จะช่วยเยียวยาหัวใจที่เจ็บปวด เริ่มจากการส่งเมตตาให้ตัวเอง แล้วค่อยขยายไปยังคนที่รัก คนที่เราไม่ชอบ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย การทำทาน การรักษาศีล และการปฏิบัติธรรม จะสร้างบุญกุศลที่เป็นรากฐานของความสุขในอนาคต ไม่เพียงแต่สำหรับเราเท่านั้น แต่ยังสำหรับคนที่เรารักด้วย ขอให้ทุกท่านที่กำลังสูญเสียคนที่รัก สิ่งที่เราสูญเสียไปคือรูปร่าง เสียง และการมีอยู่ในรูปแบบที่เราคุ้นเคย แต่สิ่งที่ไม่เคยสูญหายคือความรัก ความทรงจำดีๆ และบทเรียนชีวิตที่เราได้เรียนรู้จากเขา ความรักที่แท้จริงไม่มีวันตาย มันเปลี่ยนรูปแบบจากความรักที่ต้องการความใกล้ชิด กลายเป็นความรักที่ให้อิสระ จากความรักที่ยึดติด กลายเป็นความรักที่ปล่อยวาง การเดินทางผ่านความสูญเสียไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่มีใครที่สามารถบอกได้ว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ แต่สิ่งสำคัญคือเราไม่ได้เดินทางคนเดียว เรามีคำสอนของพระพุทธเจ้า เรามีชุมชนธรรม และเรามีความรักที่ไม่เคยสิ้นสุดจากคนที่เรารักเป็นกำลัง ขอให้ทุกท่านที่กำลังประสบกับความสูญเสีย มีกำลังใจในการก้าวต่อไป จงรู้ว่าความเจ็บปวดที่รู้สึก คือหลักฐานของความรักที่มีให้กัน และสักวันหนึ่ง ความเจ็บปวดนั้นจะเปลี่ยนเป็นความรู้สึกขอบคุณที่ได้มีโอกาสรักและถูกรักกลับมา ขอจบการพูดคุยในวันนี้ด้วยคำอธิษฐาน ขอให้ความรักที่เรามีให้กัน เป็นแสงสว่างนำทางในยามมืดมิด เป็นกำลังใจในยามท้อแท้ และเป็นสะพานเชื่อมไปสู่การพบกันใหม่ในชาติหน้า สาธุ สาธุ สาธุ